5 4 3 2 1 Final Call Final Call ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยฮะ ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับ
ผมในนามกรุงเทพมหานครนะครับ ผมขอชื่นชม พี่น้องเรานะครับ ทุกคนที่ได้ร่วมกัน มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ในส่วนนี้อย่างเข้มแข็งนะครับ ที่ผ่านมา ในภารกิจวันนี้ ที่จัดขึ้นก็ เป็นการเชิญชวน ครั้งสุดท้าย หรือภายใต้ชื่อ Final Call นะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งในส่วนของกรุงเทพมหานครเองเนี่ย เรามีความพร้อมในการที่จะให้การสนับสนุน และประสานความร่วมมือในทุกมิติทุกด้าน เพื่อให้การประสานงานการทำงานร่วมกันไร้รอยต่อครับ กรุงเทพมหานครไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่ เตรียมการสถานที่เลือกตั้งเท่านั้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดเราจะต้องสร้างความ ไว้วางใจให้กับพี่น้อง ที่มาใช้สิทธิ์นะครับ ทุกท่านทุกคนและก็ทุกมิติ มิติในเรื่องของความปลอดภัย มิติเรื่องของความ อำนวยการต่างๆ ความรวดเร็วนะครับ ในอื่นๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมาก เราเชื่อว่า เมื่อคนเมืองพร้อม คนพร้อม เสียงต่างๆเนี่ยนะครับจะต้องตามมาเสียงของพี่น้องประชาชนก็ต้องดังขึ้นนะครับ เพื่อที่จะช่วยกันในการที่จะ ให้บ้านเมืองของเราเนี่ยนะครับ มี ความพร้อมในส่วนที่จะ ร่วมกันในการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งในส่วนนี้นะครับ ผม ขอเชิญชวนพี่น้อง กรุงเทพทุกท่านนะครับ มาร่วมกันใช้สิทธิ์ให้สุดเสียงนะครับ ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ร่วมกันครับ ขอบคุณครับ
เชิญชวนพี่น้อง ชาวกรุงเทพมหานครและ ประชาชนทุกคน ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกสส และออกเสียงประชามติเพื่อกำหนดอนาคตของประเทศไทยนะครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นอยากฝากพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์ของท่าน หน่วยเลือกตั้งของท่าน ทำความ คุ้นเคยความรู้จักกับบัตร เลือกตั้งสสทั้งสองใบ แล้วก็แสดงพลังในการออกเสียงประชามติให้ชัดเจน ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ขอให้แสดงพลังให้มากๆครับ ขอบคุณครับ
Final Call Final Call ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยฮะ ขอบคุณมากครับ
เชิญคุณจิระเดชกรุณกิตกุลนะครับ รองปลัด โอเคช็อตที่2ครับเชิญครับ โอเค เพราะเดี๋ยวมีอีกช็อตนึงไง โอเคภาพนิ่งเรียบร้อยนะครับ อันนี้เอาแบบวิดีโอหรือภาพนิ่งครับ ภาพนิ่งนะครับโอเคนับไปอีกทีนึง ขออนุญาตเป็นวิดีโอหนึ่งช็อตนะครับ มีกล้องวิดีโอไหมครับ ขอบพระคุณมากคู่หนึ่งนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเกมกันกติกาง่ายมากครับ พอมีคำถามขึ้นปุ๊บนะฮะจะมีช้อยส์ให้ทุกท่านได้เลือก พี่ๆผู้บริหารก็สามารถนะครับสามารถ มีนกับพีพีเล่นด้วยใช่ไหมเล่นด้วยใช่ไหมโอเค ขออนุญาตไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใครรู้จริงนะฮะ3 2 1คำถามคือ เดินเข้าคูหาครั้งนี้ท่านจะได้รับบัตรกี่ใบ โอ้โหง่ายมากครับง่ายมากครับผมพูดอยู่บ่อยครั้งเลยนะฮะ ตอบครบแล้วนะครับ ไปครับ กาบัตรสีอะไร
แต่ว่าอย่างล่าสุดเนี่ยผมเห็นในโลกโซเชียลเขาก็มีการตั้งคำถามกันเนาะว่าติ๊กถูกได้ไหมหรือบางคนแบบใส่หัวใจหรือดันไปเขียนอะไรเพิ่มเติมแบบนี้จะได้ไหม
อ่าฮะ อันนี้ขอให้ท่านผอย้ำอีกครั้งหนึ่งตกลงเราทำอะไรได้บ้างครับแล้วกากบาทเนี่ยกาแบบไหนไม่ได้มีไหมฮะ
ครับการกากบาทนะครับก็คือการทำเครื่องหมายนะครับที่เส้นตรงสองเส้นตัดกันวินิจฉัยได้ว่าลงคะแนนให้กับผู้ใดนะครับกากบาทในที่นี้รวมถึงเครื่องหมายบวกด้วยนะครับเพียงบัตรละหมายเลขเดียว
ครับ
นะครับ
สมมุติว่าถ้าเกิดผมแบบสายตาเอียงมาก ผมกากบาทแต่แบบ เส้นเดียวตัดกัน
ก็ตวัดนิดนึงนะครับได้ครับ
โอเค
แล้วถ้าเล็กล่ะครับ ผมเห็นบางคนกาเล็กๆล่ะฮะช่องตั้งใหญ่แต่ดันไปกาเล็กๆแบบนี้ได้ไหมฮะ
ครับได้ครับก็เส้นตรงสองเส้นตัดกันนะครับ
โอเคถ้ากาสองช่องนะครับ
สองกาสองหมายเลขทำเครื่องหมายสองเครื่องหมายใช่ไหมครับถือเป็นบัตรเสียครับผมครับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นอันเดียวนะเอาไปเดียวเพราะฉะนั้นข้อนี้เคลียร์นะครับโอเคผมทวนได้ทีละอันนะฮะในประเด็นเรื่องของบัตรเลือกตั้งนะครับสรุปก็คือถ้าเกิดเขียวเนี่ยก็คือเลือกคนนะครับชมพูเลือกพรรคแล้วก็เหลืองเนี่ยคือประชามติจำง่ายๆและสิ่งสำคัญคือถ้าเกิดเราไม่ได้จินตนาการล้ำเลิศเกินไปกากบาทปกตินั่นแหละเชื่อว่าทุกท่านน่าจะกาเป็นแล้วก็กาแค่1ช่องเท่านั้นในเบอร์ที่เราเลือกนะครับ คราวนี้มาดูที่ทางกทมกันบ้างนะครับ คือกทมต้องบอกว่าครั้งนี้ในการสนับสนุนเนี่ยงานใหญ่มากนะ เพราะว่า 33 เขตเมื่อสักครู่นี้เราเห็นแล้วว่าหน่วยเลือกตั้งถ้าเกิดแบ่งเนี่ยประมาณ 6,000 กว่าหน่วย เยอะมากๆ อันเนี้ยเบื้องหลังการทำงานอยากรู้ว่าเป็นยังไงเนาะพี่พี
ค่ะคืออย่างสมมติพี่ไปพี่รู้สึกว่าพี่ยังวัยรุ่นพี่ยังแข็งแรงพี่ต่อแถวพี่รอคิวได้แต่สำหรับผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการนะคะถ้าสมมติว่าเขาจะไปเลือกตั้งแล้วทางกทมจะมีวิธีการอำนวยความสะดวกหรือว่าช่วยเหลือผู้สูงอายุยังไงได้บ้างไหมคะ
เดี๋ยวให้ท่านรองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เทพนครท่านณรงค์เรืองศรีก็ กำชับนะในส่วนของเขตเลือกตั้งทั้ง 33 เขตนะฮะ 6,530 หน่วยเลือกตั้งของกรุงเทพนครนะครับในเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะครับโดยเฉพาะ ท่านที่มาใช้สิทธิ์และเป็นกลุ่มเปราะบางนะฮะผู้สูงอายุผู้พิการอะไรต่างๆนะก็เน้นย้ำให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือที่เรียกว่ากมนเนี่ยช่วยเหลืออำนวยความสะดวกนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผู้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางอะไรก็ไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับก็ที่หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีสิทธิ์อยู่เนี่ยเดินทางมานะครับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะหรือกบนเนี่ยก็จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยเหลือท่านนะครับ
เห็นบอกว่าสำหรับผู้พิการเนี่ยมีบริการแบบทางลาดต่างๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จะมีบัตรภาพให้ สำหรับลงคะแนนได้นะครับสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับส่วนที่ผู้พิการอาจจะนั่งรถมาเนี่ยทางกบนก็สามารถเข็นรถช่วยอำนวยความสะดวกไปจนถึงคูหาเลือกตั้งได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็น กฎเกณฑ์ที่ทางกกต.ได้กำหนดไว้อยู่แล้วครับในการอำนวยความสะดวกช่วยเหลือกับผู้ที่อาจจะเป็นกลุ่มเปราะบางผู้พิการต่างๆครับ
เพราะฉะนั้นทุกท่านที่อยู่บ้านและที่ไม่สะดวกเนี่ยอยากให้มากัน เพราะว่าที่นี่ก็เตรียมพร้อมต่างๆ เพื่อให้เสียงของทุกท่านเนี่ยได้ใช้กันอย่างเต็มที่จริงๆนะครับ คราวนี้เดี๋ยวนี้เรามีนวัตกรรมเนาะเมื่อกี้เห็นหลายๆคนก็ตอบกันเยอะมากๆ
ครับผม
เรื่องของแอปพลิเคชันใช่ไหม
อืม มาร์ทโหวตครับผม
เราใช้เป็นไหม
พูดจริงๆเลยนะ
เออ
ไม่เคยใช้ฮะแล้วก็อยากลองใช้มากเพราะว่าผมอะมีประสบปัญหาทุกครั้งไม่ใช่แค่เลือกตั้งทำข้อสอบด้วยสมมติผมท่องท่องท่องเลยจะเอาสิ่งนี้จะเอาสิ่งนี้พอเดินเข้าห้องสอบปุ๊บ
อืม
หัวโล่งเลย
เออ
จำไม่ได้
ครับ
แล้วตัวเลขก็ไม่ใช่น้อยๆด้วยแต่ละครั้งนะฮะ
ครับ
ทีนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแอป Smart Vote เนี่ยเป็นยังไงดียังไงหรือช่วยเราได้ยังไงบ้างฮะ
ช่วยได้ขนาดไหนนะครับถามท่านผอ.หน่อยครับเรื่อง
ใช่ฮะ
ครับก็ถ่ายรูปหน้าหน่วยนะครับ ว่าตอนนี้อาจจะถ่ายกับป้ายหน่วยนะครับ ตรงนี้ว่าเราได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วนะอะไรเงี้ยได้ครับ แต่ว่าเมื่อเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งแล้วนะที่เลือกตั้งเนี่ยขอให้พึงระวังนะครับว่าไม่ควรไปถ่ายภาพนะครับ ในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการเองนะครับ หรือแม้กระทั่งที่เน้นย้ำนะครับ ห้ามถ่ายบัตรเลือกตั้งที่ทำเครื่องหมายลงคะแนนแล้ว รวมถึงบัตรออกเสียงประชามติที่ทำเครื่องหมายกากบาทไปแล้วเนี่ยก็ห้ามถ่ายเด็ดขาดเลย
โอเคชัดเจนเพราะไม่เช่นนั้นมันผิดทางกฎหมายด้วยใช่ไหมครับ
ครับเป็นการผิดกฎหมายเลือกตั้งครับผม
โอเคครับสุดท้ายให้แต่ละท่านขอ1 keyword สั้นๆนะฝากถึงชาวกรุงเทพมหานครนะครับให้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งในครั้งนี้วันที่
ใช้สิทธิ์นะครับ เข้าคูหานะครับเพื่อเลือกคนที่รักกาบัตรสีเขียวเลือกพรรคที่ชอบปักสีชมพู เห็นชอบไม่เห็นชอบเป็นบัตรสีเหลืองครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับท่านรองครับ
ครับเรากทมชาวกทมพร้อมแล้วที่จะบริการทุกท่านที่จะมาลงคะแนนในวันที่8นะครับเราพร้อม 100% นะครับขาดอีกนิดเดียวครับความสมบูรณ์ที่เกิน100ก็คืออีก 10% นะครับขอ ภาคประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนเยอะๆนะครับเตรียมตัวนะครับเตรียมหลักฐานการลงคะแนนนะครับแล้วก็เตรียมในเรื่องของระยะเวลานะครับมาออกมาลงคะแนนแต่เนิ่นๆนะครับเรามีเวลาลงคะแนน 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับก็อยากเชิญชวนให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ๆครับ
ค่ะหนูก็เป็น ในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะคะหนูก็อยากจะชวนทุกคนมาเลือกตั้งนะคะเพราะว่าหนึ่งเสียงของทุกคนนะคะเป็นตัวกำหนดคุณภาพชีวิตของเราในอนาคตค่ะเพราะว่านโยบายของรัฐมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเราในทุกภาคส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นคมนาคมสาธารณูปโภคการศึกษาอากาศหรือว่าแม้แต่ความปลอดภัยค่ะแล้ววันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะคะเวลา 8 โมงถึง 5 โมงเย็นจะเป็นวันที่ไม่ว่าคุณจะเพศอะไรอายุเท่าไหร่สถานภาพทางสังคมเป็นอย่างไรทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงที่ทรงพลังและเท่ากันทุกคนค่ะอย่าลืมมาเลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ พี่ๆเรียบร้อยมีนครับ
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะฮะที่อยากชวนทุกคนมาเลือกตั้งแล้วก็มาออกเสียงประชามติกันนะครับในวันที่ 8 กุมภานี้ผมคิดว่าเป็นมากกว่าหน้าที่ของเราในฐานะคนไทยคนหนึ่งเนาะเป็นตัวกำหนดทิศทางของประเทศเราในอนาคตอีก 4 ปีหรืออีกมากกว่านี้ครับฉะนั้นก็ยังเหลือเวลานะฮะให้ศึกษานโยบายแต่ละพรรคที่เรารักนะฮะหรือว่าสสเขตที่เราอยู่นะครับผมแล้วก็รวมถึงเรื่องของประชามติด้วยนะครับอยากให้ทุกคนศึกษากันอย่างเต็มที่เลยแล้วมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเรากันนะครับผม ขอนะฮะทุกคนนะฮะมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับ